เจมส์ เบเรสฟอร์ด อุทัยธานี เอฟซี โจนาธานเข็มดี ราชบุรี เอฟซี เบนเดวิส อุทัยธานี เอฟซี
สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่พลิกโผสำหรับรายชื่อทีมชาติไทย ชุดลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าวัยรุ่นอุทัยธานีติดหมด ไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมเวเนเชอร์ เบนจามินเจมส์เดวิส รวมถึงเจมส์เบเรสฟอร์ด แพ็กติกกูตับสั้นจากนาราขับก็มาตามนัด ส่วนตัวผมแล้วมองว่านักเตะชุดนี้น่าพอใจในระดับหนึ่ง เรียกตามฟอร์มในลีกจริงๆ ส่วนนักเตะตัวท็อปที่เรียกไม่ได้คือสโมสรไม่ปล่อยตัว เรามาดูกันอีกครั้งว่า ยี่สิบหก คนคนทีมชาติไทย ชุดลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ว่ามีใครกันบ้าง พร้อมกับจัด สิบเอ็ด ตัวจริง ผู้รักษาประตูมาชาทาราอิชิกุนซือทีมชาติไทย เรียกมา สาม คนประกอบไปด้วยกรกฎพิพัฒน์นาตา กำพลปฐมอัตกุล และปฏิวัติคำไหม ส่วนกองหลังเรียกมาทั้งหมด สิบ คนประกอบไปด้วยกฤษดานนทรัตน์ เจมส์เบเรสฟอร์ด โจนาธานเข็มดี เสริมศักดิ์อักขี ทิตาธรอักษรศรี นิโคลัสมิเคลสัน พรรษาเหมิบูลย์ สุพนันท์บุรีรัตน์ สนุงคารพรหมสุขะ และอภิสิทธิ์โสรดา ส่วนตัวผมแล้วมองว่ากองหลังน่าเสียดายสรากัมโปส แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยเซปัต อดีตนักเตะอุทัยธานี เอฟซี ที่ย้ายไปบุรีรัมย์แทบจะไม่ได้ลงสนาม แต่ก็ถือว่ายังดีที่เซอร์ไพรส์เจมส์เบเรสฟอร์ด ดาวรุ่งยอดเยี่ยมไทยลีกในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทางเควินดีโรลัมแบ็กซ้ายตัวเก่งจากการท่าเรือ เอฟซี ตามคาดไม่มีรายชื่อกับทีมชาติไทยชุดนี้ หลังจากมีข่าวว่าได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนกองกลาง สิบ รายประกอบไปด้วยเบนจามินเจมส์เดวิส ธีรดลฉ่ำรัศมี วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ วิลเลียมเบเนเชอร์ วีระเทพป้อมพันธ์ สุภโชคสารชาติ เสกสรรลาตี อนันต์ยอดสังวาน อัครพงษ์ผู้วิเศษ และเอกนิษฐ์ปัญญา ส่วนกองหน้าวัยรุ่นสามรายประกอบไปด้วยธีรศักดิ์เผยพิมาย แท็กติกกุตับสั้น และสุพนัทเหมือนตา และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไรกับรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ พอจะอัดกัมพูชาเกิน สาม เม็ดหรือไม่ แล้วลองมาจัด สิบเอ็ด ตัวจริงชุดล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามเคย ผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหม แผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วยนิโคลัสมิเคลสัน โจนาธานเข็มดี พรรษาเหมิบูลย์ และทิตาธรอักษรศรี หรือไม่ก็เอาเจมส์เบเรสฟอร์ดเล่นแทนตำแหน่งนิโคลัสมิเคลสัน แล้วโยกนิโคลัสมิเคลสันเล่นแบ็กซ้าย กองกลางตัวรับสองคนเป็นวิลเลียมเวเนเชอร์ คอยบัญชาเกมร่วมกับวีระเทพป้อมพันธ์ ส่วนสามประสานแดนหน้าเป็นสุภโชคสารชาติ เบนจามินเจมส์เดวิส และสุพนัทเหมือนตา แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าครั้งนี้พอจะสู้กับอินโดนีเซียได้หรือไม่ โดย เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพครั้งนี้ไทยเราอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และติมอร์เลสเต โดยนัดแรกวันที่ แปด ธันวาไทยเราจะบุกไปเยือนติมอร์เลสเตที่ประเทศเวียดนาม นัดที่สองวันที่ สิบสี่ ธันวาเปิดบ้านพบกับมาเลเซีย นัดที่สามวันที่ สิบเจ็ด ธันวาบุกไปเยือนสิงคโปร์ และนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ ธันวาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัมพูชา แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไทยเราจะป้องกันแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันได้หรือไม่ ในขณะที่ทางสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยจากซัปโปโร มีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก โดยทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อดึงเจ้าเช็คกับไทยลีกพร้อมค่าเหนื่อยเดือนละล้าน กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยวันประกาศ ยี่สิบหก ขุนพล ชุดลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่มีข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่ย่านคลองสามจ่อทุ่มเม็ดเงินเดือนละหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐหรือราว สามสิบสี่ ล้านบาท เพื่อดึงตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกจากเจลีกมาร่วมทีม หลังจากที่ต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเลซัปโปโรสอตกชั้นไปเล่นในเจลีกสองในฤดูกาลหน้า โดยทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลเดือนละหนึ่งล้านบาทหวังดึงเจ้าเช็คมาร่วมทีม ซึ่งทำให้เจ้าเช็คในฤดูกาลหน้าจะเลือกเล่นในเจลีกสองหรือกลับไทยลีกพร้อมค่าเหนื่อยมหาศาลเดือนละหนึ่งล้านบาท ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ของซัปโปโรมีโอกาสตกชั้นไปเล่นในเจลีกสองถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสสูงมากที่แนวรุกทีมชาติไทยจะย้ายออกจากถิ่นซัปโปโร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ